ฝนเทลงมาเทลงมา ให้นาตูโหงนาตูโหงนาตูโหง ส่งตูเปียกส่งเปียกส่งเปียก ให้เสื้อตัวเปียกเสื้อตัวเปียกเสื้อตัวเปียก วายมืดแล้วมืดแล้ว ตอนนี้ยัง ยังบ่ายๆอยู่เลยนะครับ บ่ายสามบ่ายสี่ แต่ทำไมมันมืดขนาดนี้ครับ เอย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  วันนี้ เดือนเมษาเนาะ เดือนเมษาเดือนเมษา พายุเข้านะครับเข้าภาคอีสานเนาะ ตัวเองอยู่โคราชเลยเนาะโคราชอยู่โคราช หนีฝนกันหนีฝนกัน หนีฝนหนีฝน แต่ก็สวยดีนะครับท้องฟ้า สวยดี ข้างหลังนั้นคือเขาใหญ่นะครับเขาใหญ่ อืมเขาใหญ่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมา เขาใหญ่สามารถจะจางหายไปได้เพราะว่าเมฆหมอก จะบดบัง พญา พญานาคราชนะครับ พญานาคราชจะเล่นฝนนะครับเห็นไหม พญานาคราชจะเล่นฝน อืมข้างๆพญานาคราช พญานาคราชนะครับอยู่ตรงนี้แล้วข้างๆก็จะมี นกน้อยนำโชคนะนกน้อยนำโชคสีสวยมากนกน้อยนำโชคนกน้อยนำโชค อืม นกน้อยนำโชคเขาชอบทั้งแดดนะครับ แดดจัด สีเขาจะสวยออกชมพูแดงนะครับถ้าแดดจัดเนาะ นกน้อยนำโชค เหมือนนกจริงๆนะครับเหมือนนกดูใกล้ๆ เหมือนนกตัวน้อยๆหลายตัวเห็นไหม สมชื่อเขาว่านกน้อยนำโชคจริงๆ ส่วนพญานาคราชเขาก็เหมือนนาคเนาะ ถ้าสรุปแดลูกไลกับนาคอะ คล้ายๆพญานาคจริงๆ โอ้โห ลมพัดต้นสน Rain is rain coming rain coming rain coming ดูดูโอ้บรรยากาศ แล้วคลิปนี้จะไม่ใส่ซาวด์ดนตรีให้ฟัง ฟังเสียงลม ฟังเสียงลม วันที่ฟ้ามืดครึ้ม วันที่ฟ้ามืดครึ้ม อืม วันที่ฟ้ามืดครึ้ม เทลงมา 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 หลังบ้านเขาทำการเกษตรกันเนาะ หลังบ้าน บ้านเราไม่ได้ทำเกษตร จริงจัง ทำแบบเกษตรแบบพอเพียง เกษตรแบบพอเพียง เห็นเขาใหญ่ไหมครับ โอ้ เมฆมาแล้ว เมฆมาแล้ว เมฆมา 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 โอ้โหลมแรง แรงจริง แรงจริงๆครับ แรงจริงๆ ครึ้มแล้ว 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 เหมือนเมฆเขาวิ่งผ่านบ้านเราไปนะครับ เมื่อกี้เห็นมืดๆมา เก็บข้าวของแทบไม่ทัน เก็บข้าวของแทบไม่ทัน เมฆลอยตัว โอ้ แสงแป๊บๆ ทันเดอร์ ทันเดอร์ แสงแป๊บๆ แสงแป๊บๆ นกน้อยบินกลับคอนแล้ว นกน้อยบินกลับรังแล้ว ให้ดูเขาใหญ่ จะซูมดูเขาใหญ่กัน เขาใหญ่คือด้านหลังบ้านนะครับ ด้านหลังบ้านเป็นเขาใหญ่ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เขาใหญ่ National Park นะครับ อยู่หลังบ้านเราเนาะ หน้าบ้านคือถนนมิตรภาพ หน้าบ้านคือถนนมิตรภาพ หลังบ้านคือเขาใหญ่ มิตรภาพโรด หรือว่า Friendship Road ถนนมิตรภาพ ถนนที่ อ่า สหรัฐอเมริกาสร้างให้กับไทยนะครับ ตอนนี้ฟ้ามืดครึ้ม ถ่ายคลิปยาวให้ดู ให้ดูบรรยากาศ จะไม่ใส่ซาวด์ จะทำเป็นคลิปสดนะครับ ทำเป็นคลิปสด ฝนไปแล้ว เมฆไปแล้ว เมฆไปแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้ ดูลม จะมาแต่ว่าฝนอีกแล้ว ไม่เคยทำคลิปแปดนาทีนานแล้ว เก็บของก่อน เก็บของขึ้นบ้านก่อน เก็บของขึ้นบ้านก่อนนะ กลัวฝนตก กลัวฝนตก เก็บของขึ้นบ้านก่อนเด้อกลัวฝนตก แต่แต่อยากทำคลิปยาว โอ้โอ้ว้าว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  โอ้โห ว้าว อัดไปตื่นหนึ่ง อัดไปตื่นหนึ่งไม่ได้งานเลยครับวันนี้ โอ้โห มามาแถวบ้านเยอะมาก อืม เดี๋ยวนะ อย่าเพิ่งงงนะครับ ปิดระเบียงบ้านก่อน ไป หนีฝนก่อนเด้อ หนีฝนก่อนเด้อ เดินลัดสวนดีกว่า เดี๋ยวจะพาเดินลัดสวน พาเดินลัดสวนดีกว่า อ้าวนกกลับรัง นกกลับรัง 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 ต้นไม้แห่งความหวังนะครับ ต้นไม้แห่งความหวังคือคือซากุระ คือคือซากุระ อันนี้คือเมเปิล เมเปิลนะครับ เมเปิล นี่คืออีกหนึ่งความหวังของชีวิต นี่คือเมเปิลนะครับ เมเปิล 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 เมเปิ้ลเมเปิ้ลเมเปิ้ล สวยไหม อยู่บ้านสวนก็อย่างนี้แหละ อยากพาชมสวน อยู่บ้านสวนจะพาชมสวนนะครับ เออ ถ้าฝนลงเม็ดก็จะพาวิ่งนะครับ ถ้าฝนลงเม็ดก็จะพาวิ่ง จะพาท่านผู้ชมวิ่ง อันนี้ชื่ออะไรนะลืมแล้ว ชื่ออะไรนะ พุทธน้ำบุตร เออ ใช่ใช่ เธอคือพุทธน้ำบุตร พุทธน้ำบุตรสีเหลือง แต่นี่อยู่ในซอกตึก ดอกก็เลยไม่ค่อยดก พุทธน้ำบุตร ปกติเขาจะดกมากนะครับ ไอ้น้ำเต้าเป็นไม้มงคลนะครับ ปลูกไว้หน้าบ้านเขาเป็นไม้มงคล พาเดินลัดเลาะสวนดีกว่า ฝนจะตกแล้ว ฝนจะตกแล้ว ลัดเลาะสวน วิ่ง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  มะยงชิด วิ่งผ่านสวนมะยงชิด ฮะ หนีฝนขึ้นบ้านบน เห็นไหมเห็นไหม เออ มะม่วง แดงจักรพรรดิครับ มะม่วงแดงจักรพรรดิ มะม่วงแดงจักรพรรดิ ถ้าโดนแดดเขาจะสีแดงนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่โดนแดดเขาก็จะเป็นลูกสีเขียว มะม่วงแดงจักรพรรดิ แดงจักรพรรดิ โอ้วิ่งก่อนนะ วิ่งก่อนนะ วิ่ง วิ่งผ่านสวนมะยงชิดแล้วกัน ขอปิดคลิปตรงนี้นะครับ ปิดคลิป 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 มะยงชิดใกล้จะหมดแล้ว มะม่วงถ้าอยากจะให้ผิวสวยก็ต้องห่อกระดาษ เนาะ โอเค บ๊ายบาย